สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Shanamonroll กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแสดงละครสั้นเรื่อง ฉันขอแม่ซื้อของแม่บอกว่ารอถูกหวย จะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะคะ อุ้ยเนี่ย iPad สีม่วงอะสวยมากเลยอยากได้จัง ไปขอแม่ดีกว่า สีม่วงด้วยสีที่เราชอบซะด้วย แม่คะ เนี่ยค่ะ หนูอยากได้ iPad สีม่วง อ๋อเหรอ ได้เลย เดี๋ยวแม่จะซื้อให้เลยนะ เดี๋ยวหวยออกแม่ซื้อให้เลย จริงเหรอคะ จริง สีม่วงที่ลูกอยากได้ด้วย เย้ หนูจะได้ iPad แล้ว อืม ตอนเนี้ยตอนเช้าอยู่ เดี๋ยวตอนเย็น เย็น เดี๋ยวตอนเย็นอะเดี๋ยวแม่ดู ดูว่า หวยออกเลขอะไรแม่ว่างวดเนี้ยแม่ต้องถูกแน่ ว้าว เราจะได้ iPad แล้วโอ้ดีใจมากเลยนะ นี่จะได้ iPad แล้วเป็นไง ฉันจะได้ iPad แล้วเดี๋ยวฉันเอามาให้แกดูด้วยนะเจ้าแมวเหมียว อืม จะได้ iPad แล้ว เล่นคอมดีกว่า เอ๊ะ แต่แอบไปดูแม่ดีกว่า เผื่อแม่แบบว่าจะแบบว่ามาดูหวยตอนนี้แล้วอาจจะซื้อให้เราตอนนี้เลยก็ได้ ไหนดูซิ แอบมอง แอบมอง เดี๋ยวแม่รู้ แวะดูซะเลย จะได้รู้ว่าหวยออกอะไร ลูกบอกว่าอยากได้ iPad เดี๋ยวเราจะจัดให้เลย งวดนี้ยังไงก็ถูก เดี๋ยวนะ ฉันอาจจะมองไม่ชัด ไหนลองขยี้ตาสิหา ถูกไหมเนี่ย ไม่ถูก อะไร ไม่นะ ฮะ งวดนี้ก็ไม่ถูกอีกเหรอ ไม่ ทำไมงวดนี้ฉันถึงไม่ถูก ไม่นะ ทำไมงวดนี้ฉันไม่ถูก ฉันไม่ถูกได้ยังไง ฉันไปขอหลายที่ โอ้โห แม่โมโหใหญ่เลย นี่แม่ไม่ถูกหวยเหรอเนี่ย แต่แม่บอกว่าเดี๋ยวแม่จะซื้อให้ แต่เดี๋ยวก็คงซื้อให้แหละ เล่นคอมต่อ ฉันไปขอมาหลายที่แล้วนะ ไม่ถูกเลยเหรอ ไม่ เป็นไปไม่ได้ ต้องแบบว่า เอิ่ม พิมพ์ใหม่ ไม่ถูก เป็นไปไม่ได้ ฉันขอมาหลายที่เสียตังค์มาหลายทีแล้วนะ ยังไม่ได้อีกเหรอ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ โอ้ย ต้องทำยังไงดีเนี่ย ทำยังไงดี ทำยังไงดี ก็คิดว่างวดเนี้ยจะถูก เพราะว่าเราแน่ใจมากๆ เพราะว่าเราขอที่เนี้ย เห็นคนบอกว่าถูกเยอะ แต่ทำไมฉันไม่ถูกล่ะเนี่ย โอ้ยแล้วฉันก็เสียตังค์ไปเยอะด้วยนะไปบนที่นี้ โอ้ยไม่ถูกซะด้วย ต้องทำยังไงดีถึงจะถูก อืม เฮ้ยโมโหโมโห นานๆทีไม่ถูกเลย แม่คงจะซื้อให้แหละไปดูแม่ดีกว่าลองไปขอแม่ดูซิเผื่อแบบว่าแม่ อาจจะแค่ไม่ถูกหวยแต่ก็น่าจะถูกสักนิดหน่อยแหละเดี๋ยว เราลองไปขอแม่ดูซิแม่คะแม่ถูกหวยใช่ไหมคะ แล้ว iPad หนูล่ะคะหนูขอสีม่วงนะคะ อะไร จะมาเอา iPhone iPad อะไรแม่ไม่ได้ถูกหวย โอ้โหไม่ต้องมาขอเลยนะพูดอะไรไม่เข้าหูเข้าตาเลย แม่กำลังหงุดหงิดอยู่ไปเล่นคอมไปเล่นอะไรก็ได้ไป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 เลย โอ้ย อย่า อย่าเพิ่งมายุ่งกับแม่ตอนนี้แม่กำลังหงุดหงิด อ้าวแต่เมื่อกี้แม่บอกว่าแม่จะซื้อ iPad ให้หนูไม่ใช่เหรอคะก็ตอนนี้มันไม่ถูกหวยแม่จะเอาตังค์ที่ไหนมาซื้อล่ะ อ้าว หมดกัน อ้าวหมดกัน iPad ของฉัน โอ้ยก็คิดว่าจะได้ iPad ซะอีก อืม อะไรของแม่เนี่ย อารมณ์เสียจังเลย ไหนบอกว่าจะซื้อให้ไง เฮ้ย ก็คิดว่าแม่จะถูกหวยที่แท้ก็ไม่ถูก ดูเขารีวิว iPad ละกัน ขอให้คืนนี้ฝันว่าได้ iPad ละกัน อย่างน้อยก็ยังฝัน ก็ขอให้ฝันสงสัย ต้องไปบนที่อื่นแหละ ฮ่าบนที่ไหนดีไหนหาดูซิไปถามเพื่อนบ้านก็ได้ อืม ไหนออกไปดูแม่สิแม่ทำอะไร แม่มัดผมอะไรของแม่เนี่ยกิ๊บเต็ม ข้างหลังเลยแม่คะวันนี้แม่ทำทรงผมอะไร ก็ดูเอาสิ โอ้โห นี่แม่ติดกิ๊บเต็มหัวเลย อืมก็มันเป็นทรงผมใหม่ของแม่อะแม่ไปหาเจอในเน็ตมาสวยใช่ไหมล่ะแม่ไม่ทำให้หรอกลองทำเองละกันโตแล้ว ไม่ได้บอกเลยนะว่าอยากได้อะ โอ้ยอยากได้ iPad ก็จบไปแล้วนะคะกับละครสั้นเรื่อง ฉันขอแม่ซื้อของแม่บอกว่า รอถูกหวย จะเป็น ก็เป็นยังไงกันบ้างคะถ้าสนุกนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Shanamonroll ด้วยนะคะบ๊ายบายถ้าไม่สนุกขออภัยด้วยนะคะแล้วทุกคนเคยมีแม่แบบนี้กันหรือเปล่าคะแล้วรู้สึกยังไงคะบ้างคะอย่าลืมคอมเมนต์มาใต้วิดีโอนี้เลยนะคะบ๊ายบาย แล้วก็ขอบคุณที่รับชมนะคะบ๊ายบาย